สวัสดีแฟนเพจอีกครั้งนะครับ เราอยู่กับตะกร้อโนเนมนะครับ อาทท่าเรือครับหลังเท้าล้วนๆครับกับอาจารย์รถฟันดาบครับแปรข้ามฟรีครับ เหลี่ยมนี้อาร์ตเสิร์ฟหลังเท้าได้นะครับ ตอนที่เตะกับหนึ่งข้อควายครับเสิร์ฟแปรนะครับแต่ใช้หลังเท้าครับเหลี่ยมนี้หลังเท้าล้วนๆครับอาจารย์โรจน์ก็แปรข้ามฟรีครับ คู่นี้ชิงขั้นต่ำอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับ อาร์ตยืนเตะไม่ข้ามครับ อาจารย์โรจน์ได้แต้มครับหนึ่งต่อศูนย์ครับเสิร์ฟแปรข้ามฟรีครับสำหรับอาจารย์โรจน์ครับอาร์ตท่าเรือครับ อือหือ สองต่อศูนย์ครับ ไปแล้วก็ แก้ไขมาครับ หลังเท้าอือหือ แก้ไขได้ดีครับอาร์ตท่าเรือครับ ศูนย์ต่อสองครับ หลังเท้าหยอดมาครับออกข้างครับ สองต่อศูนย์ครับ อาท่าเรือออกข้างแล้ว ยังเตะได้ครับตรงนี้ อาท่าเรือนะครับ นำเอ้ย แต้มตามอยู่สองแต้มนะครับแต่ราคาต่อนะครับ
ทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สนาม
ศูนย์ต่อสองครับ อือหือ
เตรียมลูกอยู่นะครับ
เสิร์ฟลูกนี้ครับ
อาท่าเรือนะครับ เสิร์ฟหลังเท้าล่างข้ามหลังเท้านะครับส่วนอาจารย์โรจน์เสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับ
สองต่อศูนย์ครับ ออกหลังไปครับแต้มแรกยังไม่มาครับสำหรับอาร์ตท่าเรือครับ
เพื่อนสมาชิกที่ติดตามในเพจติดตามในนี้นะครับ
ศูนย์ต่อสองครับ ตัดหน้าขวามาครับโอ้โหเสิร์ฟได้แรงมากครับจาโรด
อาจารย์โรจน์สั้นแบ็คไปเรียบ
อือหือ สองต่อศูนย์ครับเกมเสิร์ฟของอาจารย์โรจน์ครับ เสิร์ฟหนีออกข้างครับ ศูนย์ต่อสองครับ เสิร์ฟหยอดครับจานโรดไม่ทันครับลูกนี้อือหือหลังเท้าหยอดครับ แต้มแรกมาแล้วครับอาร์ตท่าเรือครับ ทักทายทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับอยู่กับเพจตะกร้อโนเนมครับ หนึ่งต่อสองครับ
เอาเสิร์ฟมา
อือหือวัดเส้นนะครับอาร์ตท่าเรือครับออกไปครับ
สองต่อหนึ่ง
สองต่อหนึ่งครับจานโลดเสิร์ฟโป่งออกหลังครับ ยังอยู่ในต้นเกมนะครับ หนึ่งต่อสองครับ ไล่ซ้ายมาครับจานโลดลากเข้าไปครับห่างนิดนึงฮะ
ปักเข้าไปโอ้โหปักเข้าป่าเข้าดงนะครับ
เตะโดนปลายรองเท้านะครับลูกนี้ครับอาร์ตท่าเรือขยับแต้มเท่าครับสองต่อสองครับ วันนี้อาร์ตท่าเรือนะครับชนะไปทั้งสองเหลี่ยมนะครับเดี่ยวกับหนึ่งข้อควายแล้วก็ต่อสองหนึ่งครับ ข้อควายเหมือนเดิมครับ ชนะไปทั้งสองเหลี่ยมนะครับ
เบอร์สอง
อาจารย์โลดขึ้นเตะ
ปักเข้าไปเหยียบ
ออกอีกแล้วครับลูกสองครับ
ไปแล้วเจ้าอาร์ต
ลูกสองไม่เข้านะครับอาจารย์โลดครับ อาร์ตท่าเรือขึ้นนำแล้วครับ เสิร์ฟต่อครับอาร์ตท่าเรือครับสามต่อสอง วัดเน็ตวัดเส้นครับ ส่วนอาจารย์โรจน์ก็ยังหาเหลี่ยมเสิร์ฟอยู่นะครับ ตก ตามไปหนึ่งแต้มครับเอ้าซ้ายบ้างครับอาร์ตท่าเรือยังได้อยู่หนึ่งสอง สามต่อสองครับเป็นเกมเสิร์ฟของอาร์ตท่าเรือครับ จานโลดครับ แก้ไขได้ดีครับ ทักทายป๋ายาวด้วยนะครับป๋ายาวไม่เข้าสนาม สัมภวุฒินะครับ อาร์ตเกาะหนึ่งเกาะสองไปข้างหลัง โอ้โหเตะมาดีครับตรงนี้ครับ
ไม่รู้อยู่ไหนไม่ค่อยได้ติดต่อก็ทำแต่งานด้วยแหละ
ยังผัดกันเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับ ยังอยู่ที่ต้นเกมครับสามต่อสองครับ อือหือจานโลดครับ ลั่นไปครับกลายเป็นดีครับ เปลี่ยนทรงครับ จากที่นำอยู่สองต่อศูนย์ครับตอนนี้ตามครับสองต่อสามครับอาจารย์โลดฟันดาบครับ อาท่าเรือ
ไปเจ้าเบิร์ดนางรองนะครับปักเข้าให้นะครับ
สามต่อสองครับ
อยู่กันที่สามสองวุฒินะครับ
หยอดแล้วครับตรงนี้อาจารย์โลด
ยกจานโลดปักเข้าให้โอ้โหเข้าป่าเขาเดิน
นี่แหละครับ เตะสี่ลูกครับออกหลังสี่ลูกครับ อาจารย์โลดครับเกิดอะไรขึ้นครับ หาจุดเตะยังไม่เจอครับ สี่ต่อสองครับ อาร์ต จับก็ดีครับลงเส้นหลังเลยครับ ห้าต่อสองครับอาร์ตไล่เส้นมาอีกครับซ้ายจานโลดเซนิดนึงครับ ต้องแก้ไขครับตรงนี้ตีหัวไปครับอาร์ตจะโอ้โหลูกนี้ครับ ขนมหกครับอาร์ตท่าเรือครับ
ทั้งห้าสิบสองท่านนะครับ เราอยู่กันในสนามสรรพวุฒินะครับ
เกมเสิร์ฟของอาจารย์โรดบ้างครับ อาร์ตแก้ไขมาครับโอ้โหดีครับลูกนี้ แอดมินแฮมน้อยร้อยจุดนะครับแชร์แล้วครับขอบคุณมากครับผม ทักทายป๋างัดด้วยนะครับ
ยกสองเอ้าปาดไปเรียบร้อยไหม
จานโรด ปาดเข้าไปโอ้โหหนักหน่วงมากครับลูกนี้เอาอาร์ตโอ้โหวิ่งไปถ่ายขอดนู่นครับ
ไหม อาท่าเรือนะครับ
ล็อกแต้มของอาร์ตไว้ได้ครับจานโรดครับ ยังอยู่ที่สองต่อห้าครับ ยังได้อยู่ครับหนึ่งสองแตะหยอดครับลูกนี้ ยังเสิร์ฟไม่กวนอาร์ตท่าเรือนะครับ ห้าต่อสองครับ ไล่เส้นมาซ้ายเปิดหัว
ยกสองอาจารย์โรจน์ปักเขาให้
ตักก็ดีครับลูกนี้
ท่านนะครับเราอยู่ในเพจหลังช่องใหญ่ น้องชัดเจนครับ ขอบคุณครับคุณ
สองต่อห้าครับอาจารย์โรจน์ครับยังไม่ขยับครับยังอยู่ที่สองครับเสิร์ฟโยงไว้ครับอาร์ตสองไล่มาครับ
ปักเขาให้โอ้
แต่ก็ออกหลังครับ ขยับแล้วครับอาจารย์โรจน์ครับ
สามต่อห้าหรือต่อหกครับ
สาม สามต่อห้าครับ
สามต่อห้านะครับ เอาเสือไป
ลงไหมครับอาร์ต
ยกสองเจ้าอาร์ตปักเขาให้โอ้โห
ไล่มาครับ อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้โห แอดมินตะ ลูกตะกร้อยังไม่ถึงเลยนะครับยกหนีก่อนครับ โอ้ขาหลุดเลยครับ โอ้โหอาร์ตเสิร์ฟดีครับลูกนี้ครับแต้มขยับเหมือนกันครับ หนีออกไปอีกหนึ่งแต้มครับ แต่ก็เกมสิบสามนะครับคู่นี้ครับ
ขวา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 โทรศัพท์หนีก่อนแล้วครับ
หกต่อสามครับอาร์ตท่าเรือครับ โอ้โหลูกนี้ครับ ไม่ข้ามครับ
คู่นี้ชิงรางวัลกันอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทครับ
สามต่อหกครับเกมเสิร์ฟของอาจารย์โรจน์ครับ
เอาเสือไปอัดเปิดหนึ่งยกสอง
ยกขึ้นไปครับ
ปักเขาให้
โอ้ย
ร้อยไว้อีก
แอดมินนึกว่าจะซันแบ็คครับลูกนี้ครับขึ้นเต็มรอบครับ เสิร์ฟไม่กวนครับไม่เหมือนหนึ่งข้อควายครับเสิร์ฟป่วนกว่านะครับอาร์ตท่าเรือครับ
เราวิจิตด้วยนะครับสวัสดีครับแอดมินเรียบร้อยเมื่อกี้ก็พักก่อนแล้วครับ
หกต่อสามครับ
อาเติมมา
หยอดหน้าเนตครับอาจารย์โรจน์ตักหลังเท้าล้นไปครับ
เอาเจ้าอาร์ตเปิด
อาร์ตวิ่งมาตักครับ
ยกสองปักมาอีกแล้ว
โอ้โหลงเยอะครับลูกนี้ เอาแล้วครับเปลี่ยนฝั่งครับ แต่ก็เกมสิบสามนะครับคู่นี้ครับ ชิงกันอยู่ที่ หกพัน บาทครับ เกมเสิร์ฟอาจารย์โรจน์นะครับไม่ ไม่กวน น้องอาร์ตนะครับ แมตช์ที่เดียวกับหนึ่งข้อควายนะครับ อาร์ตมีอาการขาขาซ้ายนะครับ
เอาเสือไป
ออกไปนิดเดียวครับเกมเสิร์ฟของอาร์ตครับเปลี่ยนทรงครับ
สามต่อเจ็ดนะครับ
ลูกออกหลังนะครับ ปาพลปาพล สามต่อเจ็ดครับเกมเสิร์ฟอาจารย์โรจน์เสิร์ฟหยอดบ้างครับอาร์ตไม่ทันครับลูกนี้เสียแต้มครับ
ครับไล่มาเป็นสี่ต่อเจ็ดนะครับ
ขยับบ้างครับอาจารย์โรจน์ครับ เป็นสี่ต่อเจ็ดครับ ตัดหน้าขวาครับอาร์ต เซนิดนึงครับแก้ไข
เตะไปจากท้ายคอร์ต
โอ้โหออกหลังครับ
เอาละครับไล่มาเป็นห้าต่อเจ็ดแล้วครับ
ได้อีกหนึ่งแต้มครับสำหรับอาจารย์โรจน์ครับ ห้าต่อเจ็ดครับ ตัดหยอดครับไม่ข้ามครับนิดเดียวครับ
ชายคุณสายันเลยครับสวัสดีจาน
เจ็ดต่อห้าครับเกมเสิร์ฟของอาร์ตบ้างครับ
เจ็ดต่อห้า
ไล่เส้นซ้ายครับอาจารย์โรจน์ยังเปิดได้ครับลูกสองห่างนิดนึงครับ
เอาปาดมาโอ้โหปาดใส่เน็ตนะครับ
อือหือไม่ข้ามครับ เอาละขยับบ้างครับอาร์ตท่าเรือครับ
ห้านะครับ แปดต่อห้านะครับแล้วก็พรุ่งนี้เตะเกมสิบสามนะครับไม่
แปดต่อห้าครับ ใส่เส้นซ้ายเหมือนเดิมครับอาจารย์โรจน์เซนิดนึงครับลูกสองแก้ไขครับ อือหือแก้ไขได้ดีครับ
ราวดรอปมาครับใช่ครับเจ้าอาร์ดีชอบเปิดราวนะครับราวดรอปนะครับถ้าลูกสวยๆเนี่ย ดูราวดรอปเรียบร้อยแล้วครับ ห้าต่อ
ห้าต่อแปดครับ สามแต้มครับอาจารย์โรจน์
ลูกเสิร์ฟมาอาร์ตเปิดลง
เสิร์ฟมาง่ายไปครับ
ปั๊บเขาให้
เป็นเกมเสิร์ฟของอาร์ตครับ แปดต่อห้าครับ ไล่ขวาไปครับจาโรดยังอยู่ครับลูกสอง หล่นมาครับอาร์ตอือหือ ลูกกระเด้งโดนครับ
ดาวรอบมาแล้วดาวรอบยังไม่เห็นนะครับ
ห้าต่อแปดครับ
ห้าต่อแปดนะครับ เบอร์หนึ่งยกสอง เอ้า
โอ้โหเคาะไปครับง่ายๆครับลูกนี้แก้ไขครับสนามอยู่ไหนนะครับ เจ้าเท่านะครับ สนามอยู่ตรงข้ามไปรษณีย์บางนาครับถนนสัมภวุฒิครับ เป็นสนามของป๋าพลนะครับป๋าพลคนรักตะกร้อของเรานะครับ จัดรายการทุกวันอาทิตย์นะครับ เข้ามาจีบเหลี่ยมได้ครับหรือทักไปที่โปรไทยได้นะครับ เฟซบุ๊กกตัญญูกตเวทิตานะครับอาจารย์โรเตะดีครับลูกนี้ ครับผมครับผม เกมเสิร์ฟของอาจารย์โรจน์บ้างครับ ห้าต่อแปดครับ
ห้าต่อแปดนะครับ
เสิร์ฟออกหลังครับยังไม่เห็นลูกไล่ซ้ายนะครับสำหรับอาจารย์โรจน์ครับ แปดต่อห้าครับ
แปดต่อห้านะครับ
อาร์ตไล่ขวาเอ้ยไล่ซ้ายครับลูกนี้
เก้าต่อห้า
ตัดหน้าซ้ายครับไม่ได้รับเลยครับ อาจารย์โรจน์ครับ ไล่เข้ามาใกล้กันหนีออกไปอีกครับสำหรับอาร์ตท่าเรือครับ สี่แต้มครับเก้าต่อห้า
เก้าต่อห้า
ไล่ขวาบ้างครับยังอยู่ครับจานโรจน์
สอง
ขึ้นไปเขียวครับ
เอ้าปาดมา
ไม่เตะนะครับเพราะว่าเตะนี่เสียไปสามสี่ลูกครับจานโรจน์ครับ
ห้าต่อเก้านะครับ
ซ้ายมาครับอาร์ตยังตากหลังเท้าหนึ่งสอง นี่นะครับลูกถนัดครับ
กระโดดเขี่ยนะครับเขี่ยด้วยหลังเท้านะครับ
เคาะหยอดหยอดไปครับ เก้าต่อห้าครับ
เสิร์ฟไปจานรวดเปิดหนึ่ง
ตัดหยอดครับจานโรดเห็นครับขึ้นเตะแล้วครับ
จานรวดเตะมาเรียบร้อย บุรีรัมย์ทางนี้เปลี่ยนแผนนะครับเขาเดินทางมาสนามนะครับ
ห้าต่อเก้าครับ จาโรด ออกหลังครับ
บุรีรัมย์นี่เข้าสนามนะครับ
เก้าต่อห้าครับ
เก้าต่อห้านะครับ เอาเสือไป
หน้าขวาครับจาโรดยังอยู่ครับ
ยกสองอาจารย์โรจน์ปักเขาให้
ลูกสอง อือหือ เกมเสิร์ฟอาจารย์โรดครับ
ห้าต่อเก้านะครับ
ห้าต่อเก้าเสิร์ฟโยงมาครับอาร์ตหนึ่งสองไล่ไปถึงหน้าเน็ต
ราวดรอปมาอีกแล้วโอ้โหนะครับ
ลาวดอฟมาแล้วครับ
เอฟซีที่อยู่ทางบ้านรอดูราวดรอปของเจ้าอาร์ตท่าเรือนะครับ ไปสองสามลูกแล้วครับ เอาทักทายเจ้าแย้ด้วยนะครับข้าวหลามหมดยังครับ
เก้าต่อห้าครับ
อาร์ตเสิร์ฟแปรอาร์ตเสิร์ฟเฉพาะหลังเท้านะครับเป็นอาร์ตใช้หลังเท้าอย่างเดียวนะครับ
ไล่ขวาไปครับอาจารย์โรด
อาจารย์โรจน์เสิร์ฟแปรข้ามฟรีเอ้าเขียวมาเรียบร้อย
เสนิดนึงครับยังได้อยู่เขียว ตามลูกนี้ดีครับ
อาร์ตท่าเรือใช้หลังเท้านะครับเสิร์ฟหลังเท้า รับหลังเท้าข้ามหลังเท้าส่วนอาจารย์โรจน์เสิร์ฟแปร ข้ามฟรีรับได้ทุกอย่างนะครับ เป็นเหลี่ยม
ยังอยู่ที่ห้าต่อเก้าครับอาจารย์โรจน์ครับ เสิร์ฟซ้ายมาครับ
ยกสองเอาลาวดรอปมาอีกเปล่าโอ้โห รอบนะครับลาวดรอปนะครับ
ยังล็อกกันอยู่เก้าต่อห้า ห้าต่อเก้านี่ครับ คนใดคนหนึ่งขยับก่อนก็คนนั้นก็ตามมาครับ เก้าต่อห้าครับ เสิร์ฟหยอดไปครับอาจารย์โรจน์ตักหลังเท้าเซนิดนึง
ยกขึ้นมาอาจารย์โรจน์
โอ้โหตามไม่ถึงก็ปล่อยลูกล้นลงมาเลยครับ ห้าต่อเก้าครับอาจารย์โรจน์หยอดหน้าซ้ายอาร์ตตักหลังเท้า
ยกสองเอาเจ้าอาร์ตข้ามไปก่อนเอาไม่ข้าม
เซนิดนึงครับ ไม่ได้แล้วครับเอาแล้วครับขยับแล้วครับอาจารย์โรจน์ครับ
อาจารย์โรจน์ไล่มาเป็นหกต่อเก้าห่างกันสามแต้มนะครับ
ขึ้นเป็นหกต่อเก้าครับ ออกหลังเลยครับอาจารย์โรจน์ครับคิดมากไปหรือเปล่าครับลูกเสิร์ฟครับ เก้าต่อหกครับ ไล่เส้นซ้ายไปครับอาจารย์โรจน์ยังอยู่ครับสองลูกสาม
สอง ปักเข้าให้ ขอบคุณทั้งร้อยที่ท่านเข้ามาติดตามในเพจของเรา
ช่องช่องห่างสามแต้มนะครับ อาจารย์โรจน์ ต้องพยายามหน่อยครับ ลูกเสิร์ฟต้องให้ดีกว่านี้นะครับเสิร์ฟเสียไปเยอะครับ เนี่ยครับ เสิร์ฟออกอย่างเดียวครับอาจารย์โรจน์ครับ
ต้องอยู่ที่ทาง
ต้องอยู่ในเกมให้ได้ครับเกมเสิร์ฟต้องมานะครับ แต้มตามอยู่สามแต้มนะครับ
พี่นาง อาหลังเท้าทางแง่ง
เก้าต่อหกครับจานโรจน์ยังอยู่ครับซ้าย
เคยแพ้เจ้าชายไต้หวันในเหลี่ยม
เตะออกแล้วครับ เอาแล้วครับเนี่ยครับจานโรจน์ขยับมาอาร์ตก็ขยับหนีออกไปครับ
หลัง
ตัดก็คู่นี้เกมสิบสามแต้มนะครับ สิบต่อหกครับ
อาร์ตหลังเท้าปะทะชาไต้หวันครับอาร์ตเคยแพ้ชาไต้หวันในเหลี่ยมนี้มานะครับเดี๋ยวให้กูลองสืบดูนะครับ เผื่อเจ้าชาไต้หวันกล้ามา
แต่ก็เปลี่ยนทรงนะครับ
หกต่อสิบนะครับ
เกมเสิร์ฟอยู่ที่อาจารย์โรจน์ครับ หกต่อสิบแต้มครับ
โดนแต้มตามนะครับหกต่อสิบเอาเซิร์ฟมา
แล้วก็เกมสิบสาม โยงมาครับออกหลังนี่แล้วครับอาจารย์โรจน์ครับ
ตายเป็นมือไม่ตกนักกบ
ลองนับดูครับกี่ครั้งครับอาจารย์โรจน์เสิร์ฟออกครับ
สี่ครับกับอาร์ตท่าเรือเคยเจอกันมาแล้วนะครับ มียักษ์บานตีกับ
สิบต่อหกครับ
เรือ
อือหือจะวัดหน้าขวาครับไม่ข้ามครับลูกนี้
เมื่อปีสองปีที่แล้วนะครับรู้สึกอาร์ตท่าเรือจะ แพ้ไปนะครับแต่ยังไม่จบนะครับ
หกต่อสิบครับจานโรจน์ ออกข้างบ้างครับลูกนี้ครับ แต้มอยู่ที่สิบต่อหกครับ ขวาไปครับ จานโรจน์
เอ้าปาดมา
ฟาวครับ
เอา
จานโรจน์ครับ
ครับเจ้าอาร์ตขึ้นแท่น
เกิดอะไรขึ้นครับจานโรจน์ครับเดินเกาหัวเลยครับ
คุณอุทิศพิมพ์ประเสริฐด้วยครับคู่ต่อไปใครครับ บางทีนักกีฬาก็เปลี่ยนสลับคู่ลงครับแอดมินก็ตามไม่ทัน
เสิร์ฟก็ไม่กวนครับลูกทำยังเสียอีกครับเตะออก
แต่ถ้ายังมีการเตะ
ฟาวบ้างครับ
คู่แน่นอน
รวมๆแล้วนี่หลายลูกครับหลายสิบลูกครับ
ต่อหก
สิบเอ็ดต่อหกครับอาร์ตวัดไม่ข้ามครับจะวัดหยอดครับลูกนี้ ต้องอยู่ในเกมให้ได้ครับอาจารย์โรจน์ครับ เสิร์ฟซ้ายบ้างครับ ไม่ข้ามครับ ไม่มีมุกเสิร์ฟหรือเปล่าครับจานโรดครับ อย่าเพิ่งท้อครับ ลงสนามแล้วต้องสู้ครับสิบเอ็ดต่อหกครับ
ไปเอา
วัดลูกนี้อือยังอยู่ครับจานโรด
อาจารย์โลดปาข้ามไม่ข้าม
เขียวมาไม่ข้ามครับขึ้นแท่นแล้วครับอาร์ท่าเรือครับ
อาท่าเรือขึ้นแท่นแล้วครับ
อือหือ
สิบสองต่อหกแล้วครับ
ห่างกันครึ่งหนึ่งเลยครับ
สิบสองต่อหกเกมไม่เกมนะครับ
สิบสองต่อหกครับ หยอด โอ้โหข้ามครับ
เกมนะครับอาท่าเรือเอาชนะอาจารย์โรจน์ด้วยสกอร์สิบสามต่อหก
จานรถไม่ทันครับโอ้โหได้ไปหกแต้มครับ เอาละครับอาร์ท่าเรือวันนี้ครับคว้าชัยไปทั้งสามแมตช์เลยครับ
สิบสามต่อหกครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามในเพจนะครับ
เอาละครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับ
ต้องตัดคลิปก่อนครับนักกีฬาจะแก้ไขเหลี่ยมไหนกันครับ
ค่อยดูคู่ต่อไปว่า ใครเก่งนะครับ
ขอตัดคลิปก่อนนะครับขอบคุณครับ